เกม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 
เอาเขาสมเกิดอะไรขึ้นครับ
วันแรกครับ วันแรก
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกมครับ เกม วันแรกหมดตัวเลย นะ เดี๋ยวเรา ฝากสติ๊กเกอร์ไว้ข้างกำแพงไง
เอางั้นเลยวะ
เอานี่แหละ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
สวัสดีครับพี่โอ๊ตเรายังไม่เจอกันนะ
สวัสดีครับยังไม่เจอกัน
สวัสดีครับ
แล้วพี่เบียร์ครับพี่เบียร์เทศจังมึง
เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะท่านผู้ชม
โอ้โห นั่นฮะเมเมนู
วันนี้ครับ เราจะมาสู้กันแล้วคราวนี้อ่า
พี่หน่องกัน
นี่ครับ เมนูนี้ ย่างอื้อหือ
หอมหอมเหรอ
หอมแดงอยู่ไหน
สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยุทธศาสตร์สายชิวครับผม วันนี้ มีทริปทริปทริปใหญ่ ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยทำนะ นี่ก็เดี๋ยวรอพี่มอนอยู่ แต่พี่หน่องมาแล้ว สวัสดีครับพี่หน่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มอนยังไม่มาครับตอนนี้
ก็วันนี้เป็นเป็นทริปใหญ่ของพวกเราสี่ช่องนะครับก็จะมีออนอัวบ้านเพื่อนยุซ่าสายชิวเที่ยวจังมึง แล้วก็ฝาปิเลนนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ จากอุบล ขึ้น ไปที่เขาค้อเพื่อไปนัดเจอกันกับ พวก พี่เบียร์พี่แก้วแล้วก็พี่ต้นพี่แป้อ่าแล้วก็ยังมีพี่ปานุปานุมาจากจันทร์ด้วยมาบอกเอาสองวันสุดท้ายอันนี้เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็จากเขาค้อเราจะขึ้นไปขึ้นไปทางอ่า ขึ้นไปทางอุตรดิตถ์ ไปที่น้ำปาดไปน่าน ไปน่านแต่ว่าวันนี้จะต้องดูก่อนว่าเราจะไปได้กันแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ตีสี่กว่าแล้วมีพี่มอนแม่งยังไม่มาบักเตอร์
ตอนนี้ดูจะตีสี่ครึ่งแล้ว
เออ
พี่มอนยังไม่มาเลย
ยังไม่มาเลยดิตอนนี้นี่ สายประจำ
ครับผมนั่งรอต่อไปครับ
บักเตอร์
ช้ากว่าเพื่อนครับ โอ้ว้าวเหมือนพระเอกในงานนะครับตอนนี้ โอ้โห จะขนอะไรไปนักหนาครับเนี่ย
อุปกรณ์กล้องครึ่งหนึ่ง
ผมนึกว่าย้ายบ้านครับ
เป็นไงตรงเวลาวะล่ะ
โอ้โหเป๊ะเลย
จุดศูนย์หนึ่งอ่ะเออ
สี่ศูนย์หนึ่งอะไร
ไหน ตีสี่
ตีสี่กว่าแล้ว
นี่
มา
โอ้นี่ตีสี่ครึ่งแล้ว
ตีสี่กว่าตีสี่กว่าแล้วดิ
ฮะ บ้าเมื่อเมื่อวานเพิ่งตั้งนาฬิกาไป
นาฬิการถแก้ม
ไหน
สี่จุดสองหนึ่ง สี่จุดสองหนึ่งนี่เอา
เอ้า แต่ว่าอยู่
สี่จุดสองหนึ่ง
แต่ว่าอยู่คือบ่ติดติดเถื่อ
มีครับเนี่ย โอ้โห
โอ้ย
เอาไปครับ
มาด้วยความมาด้วยความมั่นใจว่าตรงเวลาไอสัตว์ช้าไปยี่สิบนาที
เท่าไหร่นะพี่ พี่ทีเท่าไหร่นะเดี๋ยวตั้งใหม่
ตีสี่สองสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 รถพี่เป็นหลัก
เอานี่ดูที่รถก็ได้
สองสองบ่
เอาทุกคันตรงไหมอ่ะเดี๋ยว
เอาเอาเอารถพี่เป็นหลักนะ
ตั้งให้ตรงกันนะ
ตีสี่สองหก
เอาผมตีสี่สองหนึ่งอ่า
ตีสี่สองหก
เห็นไหม โอเค
เดี๋ยวไม่เห็นดอก
เมื่อวานก็เพิ่งเซ็ตทริปไป
ครับตอนนี้ก็มาถึงเสลภูมินะครับ มาแวะรับพี่โอ๊ตครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ต
สวัสดีครับผม
ครับผมพี่โอ๊ตปาปิเลียนเดี๋ยวก็คงเดินทางต่อนะครับ แวะพักขี้พักเยี่ยว
สนุกแน่ๆทริปนี้
<laughs> พักเข้าห้องน้ำก่อนครับไปครับเดินทางกันต่อ ครับผมตอนนี้
เพียวๆไม่ใส่น้ำตาลครับ
ก็มาถึงร้อยเอ็ดนะ เดี๋ยวแวะกินข้าวเช้ากันครับ พี่น้องบอก
เอาดำอย่างกาแฟอย่างเดียว
แกเคยกินสมัยแกอยู่ร้อยเอ็ด
เอาซีอิ๊วดำผสมน้ำมาให้มันกินก็ได้ครับถ้ามันจะเอาดำ
เดี๋ยวกินข้าวนะครับ เอ่อพี่หน้องพามากินร้านอะไรครับ แอลแอลไข่กระทะครับ ครับตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้นะ ให้ดูเป็นอุทาหรณ์ครับ แหว่งไหมครับ มัดไม่ดี ไปครับเดี๋ยวเดินทางต่อผม ครับเดี๋ยว ครับผมตอนนี้รู้สึกว่าผมเป็นตัวถ่วงแล้วนะ อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงครับ เป็นตัวถ่วงแล้วมันดีไหม
มันต้องมีทุกทริปครับ
มันต้องมีตุ๊กติ๊กครับ
ของแบบนี้เขาเรียกว่ารสชาติชีวิต
ครับตอนนี้ เรียบร้อยครับเกม
เกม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 
เอาเขาสมเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
วันแรกครับ วันแรก เกมครับเกมวันแรกหมดตัวเลย <laughs> สงสัยต้องไปเป็นภาระพวกพี่ๆกันแล้ว
อ๋อ
ผมมานะ
ไม่ไม่ไม่ก็คืออันนี้ก็ สิวสิว
สีสิว
เอ่อ
เป็นเรื่องปกติ
ยางรั่ว รถยางรั่วแต่ว่าเสียยุทธเขาซื้อยางใหม่แม่งเลยเออ
อ๋อ
โหดเกิน
เออซื้อยางใหม่เลยนั่นไงยางใหม่
เอ อ
อิจฉาพวกพี่ๆไงพวกพี่ๆเขาเปลี่ยนยางกันหมดแล้ว
อืม อ
มันเลยมันเลยืรั่วไง
ม
ทำไมกูไม่ได้เปลี่ยนกับเขาวะ
อ๋อ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนพี่ เราเปลี่ยนมานานแล้วโอ้ของพี่รถใหม่โอ้
รถใหม่ไม่ต้องเปลี่ยน
ดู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 โอ้ เออสภาพรถที่จอดรอ
เออ
สองสามวันก่อนเห็นพวกพี่เขาเปลี่ยนยางกันเลยไอ้นี่อิจฉา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองสามวันก่อนหาอะไรเขาเพิ่งเปลี่ยนกันเมื่อวานนี้
อืม
มันอิจฉาไงอิจฉาไง
โอเค
พักผ่อนก่อนเดี๋ยว
อ่าไป
อีกสักพักก็เดินทางต่อแล้ว ครับผม
เพื่อนๆในช่องยูซ่านะครับเดี๋ยวพี่หน่องจะพาไปดูอะไร มึงจะไม่ให้มันลุกอันนี้ได้ยังไง ดูดิดอกยาง โอ้โห ก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกัน พอดีทางทางร้านมีมียางมียางพอดี
ว่า
ก็ก็เปลี่ยนไปเลย
เราต้องเดินทางอีกไกลเนาะ
ใช่ใช่จะมาจะมา
เพื่อ
stream อะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ละ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง
ก็พี่ก็สะเดาะเคราะห์ไปประมาณสามพัน ไม่มาถึงดีกว่าสองสองพัน
ครับผม
โอเค
ในขณะที่รอเวลานะทุกคนก็ ฉีดโซ่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบกัน นะเดี๋ยวเรา ฝากสติ๊กเกอร์ไว้ข้างกำแพงไง
<laughs> เอางั้นเลยวะ
เอานี่แหละ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับผม
นี่คือนี่คือเราได้มาขอนแก่น
อ่า
เรามาถึงที่แล้ว
ฝากรอยไว้
ฝากรอยไว้ เราได้มาเปลี่ยนยางนี่เยอะ
หลักฐานหลักฐาน
หลักฐาน
จารึกประวัติศาสตร์
เผื่อใครมาก็มาแวะอุดหนุนพี่ครับ
อ่า
โอเคปะเราเดินทางต่อเสร็จแล้ว พี่มอนกลัวเสียเปรียบ
เพื่อเสียเปรียบ นี่เป็นหลักฐานจารึกประวัติศาสตร์
ที่เราเรามาแล้ว
มาเติมลมไงเมื่อกี้ก็เลยอ่าสักหน่อยป่ะ
สภาพตอนนี้ครับแต่ละคนนะ
ไป
เปียกเปียกม้วนยอดเลย แต่ละคนตอนนี้นะครับเปียกม้วนยอดเลย
อย่าใช้คำว่าเปียกครับใช้คำว่ากระโดดลงน้ำเลยดีกว่า
ไม่ไหว วันตอนออกมานะพี่น้องบอก ฝนฝนหมดแล้วไม่มีฝน
มันมันไม่ใช่ฝนครับมันคือเมฆ มันคือหมอก อันนี้เราขี่รถผ่าหมอกมา หยุดในไทยตอนขี่รถมาบ่
ไทยจะว่าอะไรครับ
บ่ได้บ่เออ
เอ่อก็ไปแบ่งกันไปดูครับสามช่องนะครับวนวัวฟ้าปีเลนกับยศซ่าครับ
ก็ไม่รู้ว่าช่องไหนอ่ะจะมันจะชัดกว่ากันอ่ะเอาตอนนี้คือแบบมัน เอาดูภาพดีสุด
โอเคครับไปเดินทางกันต่อครับ
พี่แป้รออยู่พี่แป้กับพี่แก้วรออยู่ครับ
โอเคครับเดินทางต่อ สวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาเจอพี่แก้วแล้วครับ ครับผม แล้วก็นี่มาพี่ต้นครับสวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ๊ตเรายังไม่เจอกันนะ
สวัสดีครับยังไม่เจอกัน
แล้วพี่เบียร์ครับพี่เบียร์เทศจังมึง
ไปเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะท่านผู้ชม
โอ้โห เดี๋ยวเจอกันทริปนี้ยาวครับ ครับผมสวัสดีครับพี่แปะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผม
พี่แปะอยู่ทุกช่อง ตอนตอนนี้เราก็รวมตัวนะครับมาถึงที่หมายครับ ตอนนี้เราอยู่เอ่อปตทเขาค้อ ตอนนี้คง คงไปไม่ได้ไกลครับ วันนี้คงหาที่พักแถวๆนี้แหละครับเพราะว่าฝนมันตก ทุกคนก็หนาวก็เหนื่อยเลย คงนอนแถวๆไม่แถวเขาค้อนะครับไม่ไม่น่าจะไกล ไม่แน่ก็ทุ่งแสลงหลวงครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่พักกัน พี่โอ๊ตบอกขอติดรถพี่โอ๊ต
อ๋อ
พี่โอ๊ตแกไม่เห็นหรอก เอาพี่นะพี่นะ
เออ หามุมดีๆ
น้อง
หามุมดี
ไม่ไม่น้องน้องคนต้องอยู่ข้างล่าง นี่คือรุนแรงครับรุนแรง อืม
ๆของดีก็ของดี
แจ๋ว
แจ๋ว
ไม่ต้องบอกว่าหิวไหม ดูของพี่โอ๊ตด้วย ขนาดไม่หิวเลยพี่โอ๊ต ดูสภาพจาน
เตรียมเบิ้ลหมดแล้ว
มาครับเดี๋ยวไปหาที่พักกัน
ตามสไตล์ของตัวเองอะ
สรุปวันนี้ก็ไม่ถึงไหนแล้วพี่เบียร์นะ
ถึงถึง
ถึงถึงถึง
ถึงทุ่งแสลงหลวง ใจอยากจะไปปากนาย แต่นายบอกไม่ไปนะฮะ
พี่น้อง เหมือนจะเชื่อไม่ได้ตอนนี้
พี่หน่อง
พุก
แผนเอาวันต่อวัน
เออวันต่อวันดีกว่า
เอาตามหน้างานนะบอล
พี่น้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์พูดอะไรให้ลบออกลดลดลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
หาร
ก็เหมือนตอนที่เรามาไง
ใช่
บอก ฝนฝนมันออกแล้วเรามาเรามาถูกเออ
เออผลออกแล้วนะ โอ้ย
มาเนี่ย
แล้วเป็นยังไง
วาจาศักดิ์สิทธิ์ครับ
เปียกตั้งแต่ ตั้งแต่ชุมแพง
เปียกแล้วก็สตาร์ท
โอ้ยไม่ไหว
ถ้าเป็นกรมอุตุเนี่ย
พี่บอล ทำอะไร
เดินหาขึ้น ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยอยู่นี่
เหมือน เหมือนอยู่บนหลอก
อันนี้ดีแท็กเขาบอกว่าไม่มีแต่เมื่อกี้มันขึ้นสองขีดนะเดินไปแถวต้นไม้ใหญ่ ถ้าปีนขึ้นไปอาจจะได้เพิ่มขึ้นก็ได้อาจจะได้
เออแต่แต่นี่นะนี่ที่แถมกัน
เออ
แก้ว
ไหน
ไม่
ไม่มีบริการ อันนี้ขีดเดียวไหม
เราต้องแลกกับ บิวเนาะ
ใช่ สิ่งนี้เพื่อทุกคน
ยอด
เพื่อทุกคน
ต้องรอชม
เออแล้ววันนี้เขาเขาบอกว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีน้ำอะไรนะน้ำแบบ
น้ำน้ำป่าไหลหลาก
น้ำป่าไหลหลากแต่วันนี้มีคนมาพัก อาจจะมีก็ได้
เออ <laughs> มันไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว
ไม่แน่ไม่แน่เฮ้ยสองขีดสองขีด
เดี๋ยวพาไปดูคือตอนนี้เรา ต้องอพยพไปฝั่งข้าม เออ แผนเราก็คือ ข้ามฝั่งใช่ไหมพี่ ก็คงข้ามฝั่ง ข้ามสะพานปึ๊บนู่นแหละ ตอนนี้เราก็อยู่ลานกลางเต็นท์นะครับ สะพานสะพานสะพานสลิงเขาเรียกสะพานสลิง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศลานกลางเต็นท์ครับ ติดริมแม่น้ำแต่วันนี้คงไม่กล้ากางครับเพราะว่า กลัวน้ำป่ามาครับเพราะวันนี้ฝนตกทั้งวัน เดี๋ยวขึ้นกลางข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเราไปสดสำรวจห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำห้องส้วมห้องอาบน้ำ โอเคก็ถือว่าสะอาดอยู่นะ เมเมนู
เราจะมาสู้กันแล้วคราวนี้
พี่หน่องกัน <laughs>
อ่า
พี่หน่องกับพี่เบียร์เมนูพี่เบียร์ก็เสร็จแล้วครับ
เออเรามาสู้กันแล้วคราวนี้
อันนี้จะเป็นหม่ำนะครับ หม่ำจากสารคามเลยครับผม
นี่หม่ำยโส
มาบึ้งเลยพี่เมื่อ
ครับเดี๋ยวชิมเมนูของพี่เบียร์ หม่ำหม่ำอะไรครับหม่ำสารคาม
หม่ำสารคามเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องผมด้วย
แต่ผ่านผ่านมาเมื่อกี้ เหมือนจะเป็นหม่ำยโสนะ
เอาครบทุกช่อง นี่ครับเดี๋ยวให้พี่ยุทธซ่า สายชิวนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ชิมหน่อย
มันต้องมีพริกด้วย แต่เอาครึ่งลำพอ
โอ้มีลูกโดดเว้ย
จัดไป
อืมมีลูกโดด โอ้ย
เป็นไงครับ
แก้ว
แก้ว
มัน เผ็ดๆมันต้องเติมน้ำเยอะหน่อย
นะ เดี๋ยวปิดปิดคลิปก่อนดีกว่า
อ่ะ
เป็นยังไง
เดี๋ยว กินต้มไก่
ตามเลยเอ้า ตามปาก
สุดพี่หน่อง
ต้มไก่ร่วมสาบาน
ตามเลยอยากเปรี้ยวอ่ะ
สูตรนี้เขากินดูกันแหละเด้สูตรนี้ใบแมงลักนี่
แล้วเราก็แบ่งใส่ชามเราเลยดิ
โอเคได้ได้ได้แจ๋ว
แจ๋ว
ไม่ได้กดนี่หว่า
น่าจะเอาจริงนะพี่แก้วเลย
พี่แก้วเล่นของอ่ะ
กินจริงเลยกินจริงเลย
อันนี้ด้วย
ตอนนี้บ้านเราก็มีแล้ว
แก้วครับเอาอะไรพี่
กับข้าวกับเราก็มีแล้ว
ได้กินแล้วครับไม่ต้องรอนานครับ
อะไรนะพี่แบะ
กินแล้ว
โอ้โห
ใครพร้อมกินเลย
เลยว่าข้าวผมอร่อยขนาดไหนอะดูหน้า
เป็นอีกเมนูนึงครับ
เมนู
เอาอะไร
อันนี้ครับไอให้ในตัวเลย
เมนูอะไรครับ
ย่าง
ย่างเมนูคนดังครับ ผมเนี่ยเป็นคนดัง ดังเองแล้วไม่รู้สงสัยจะได้ย่างเองด้วย
เดี๋ยว
คือมืดจะมาเปิดเลย
นี่แหละ
รู้สึกว่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างรถคันเดียว
นี่ถ้าเรา
เสร็จครับ หมักหมักพวกนี้เข้าเข้ากันแล้วก็พอละเดี๋ยวรอให้มันเข้ากันก่อน
เอออันนี้โอเค หม้อแรงดัน
อันนี้อะไรพี่ทอด
หมูย่างครับ
ย่างครับ เรียบร้อย
อ๋อนี่ครับ
ว้าวดังๆสิว้าวดัง
หมู
อันนี้เมนูอะไรครับ
ย่างซี่โครงหมู
นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยช่องเนี้ย ยุทธซ่าสายเซียว
กับแก้ม เป็นกับข้าวที่ ได้อะ
นะ
ไม่ใช่ได้กลับทุกๆคนเหรอ
ไม่มันบรรยากาศมันได้ด้วยไงริมน้ำอ่ะโอ้โหมันมันดีตรงนี้แหละเพื่อน
ถ้าดื่มได้นะ สุดยอดนี่มันดื่มไม่ได้
นะ ไม่ได้ไม่ได้อุทยาน
มันอยู่อุทยานคือ
เราต้อง
เขาห้ามนำเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์เข้ามา
ใช่
เราก็กินได้แค่น้ำอัดลมน้ำโค้ก
ใช่
สุกแล้วครับเนี่ยสุกแล้ว
เฉียบ
ไอ้มันกดหยุด stop ยังไงวะ
หยุดครับ
นี่ครับเมนูนี้ ย่างหือ
หอมแดงอยู่ไหน
เมนูเด็ดเลยตอนนี้
ที่เด็ดนะมันแก้มได้เลยนะเมนูนี้ สุดจัดเดี๋ยวไปดูแบบว่าตอนที่แบบว่าใกล้สุกนะมันจะแบบ หือท่านผู้ชม
อะไรพี่หน้อง
มิติใหม่แห่งการย่าง เนี่ยเขาเรียกว่าหมูกระทะของแท้
ของจริงเลย
โอ้
ใบใบนิดเดียวพี่
ได้เลยครับ
สียังสวยครับ
อื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากหั่นหั่นครั้งเดียวหั่นครั้งเดียวพี่ยุทธหั่นครั้งเดียว
หั่นให้ประธานชิมก่อน
โอ้
ไปลองนั่งดูเขาบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งมันหน่อยโพด มันหน่อยโพดไอเออเอาเอาเอาหลายๆกว่านี้ก่อนจะเอาไปเสิร์ฟ คุณคุณเป็นเชฟได้ยังไงครับ คุณเสิร์ฟแค่นี้คิดว่าผมจะทานอิ่มเหรอครับว้าน
เขาให้ชิมเขาให้ชิม
อ่าเดี๋ยว
เขาไม่ให้กินให้อิ่ม
อืม
เขาแค่ให้ชิม
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกเลยแล้วกันใช่ไหมพี่ยศ
ใช่ครับ
หันมาแนมกล่องไปบอกห้านี่
มันจะแซ่บไหมไม่แซ่บ
อ๋อ
ต้องรอดู
โอเคครับ
กินคาเคียงครับ เดี๋ยวให้ประธานชิมก่อนครับ
อ่าโอเค
ประธานในพิธี
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเพลงยังไม่จบเลย
เป็นไงครับพี่รสชาติ
ใช้อะไรทำ
ใช้ใจทำพี่
เฮ้ยแม่งอร่อยว่ะ
อ่ะพี่แปร
อ่าพี่แปรพี่แปร
พี่นุอ่ะพี่นุอ่ะ
อ่าพี่
ผมไม่ได้ไม่ได้พี่นุไม่ดีต่อสังคม
อืม
เหนียวนุ่ม ชุ่มคอ
แม่ทำอะไรก็อร่อย
เฮ้ยหมดยังมีเยอะไหมเนี่ย
เยอะ
ครับเยอะวันนี้เยอะ
รีบรีบเร็ว น้องทัวร์กับน้องก้อยไม่อยู่มันมามันแย่งกินอีก
โอเค
อ่าอ่าไปทางไปทางทางอื่นบ้างทางอื่นบ้างเหลือเหลือใคร
อ่าเนี่ยพี่เบียร์พี่เบียร์
ใครหมักเนี่ย
อ้าวท่านผู้ชม
เฉียบ
อันนี้เดี๋ยวจานยิ่งอยากจะชิมนะฮะ
จะยิ่งเหรอ
อาจารย์ยิ่งสุก
เค็มแล้วแบบเค็มแล้วแบบ
เค็มพอดีเค็มพอดีป่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มจิ้มกับน้ำจิ้ม
อ่ะพี่เบียร์เค็มพอดีนะ
พอดีครับ
เค็มพอดี
จะชอบแบบเค็มอย่างอื่นมากกว่า
เค็มอะไร
อย่าตัดนะอย่าตัดนะอย่าตัดนะ
เด็ด
อันนี้แบบ
เด็ดทุกเมนูอ่ะ
อ่า
เพราะอารมณ์เนี้ย
หิว
อยู่ตรงเนี้ยกินอะไรก็อร่อย
อ่าอ่าพี่พี่พี่นุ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 
พี่นุก่อนพี่นุก่อนให้พี่นุก่อนต้องชิมด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
บริการดีจริงๆอ่ะ
โอ้โหแบบอยากลิ้มรสมานานแล้วอันนี้เรามีน้ำจุ่มไหมเนี่ย
นั่นแหละครับน้ำจุ่ม
น้ำจุ่มครับ
น้ำจุ่มอันนี้เลยใช่ไหม
น้ำจุ่มอาจจะไม่สู้ครัวเจ้าหลาวนะครับ ที่จันทบุรีนะครับ
แต่ก็ น่าจะอร่อยนะ
ครับผม
ดูสีสัน
ครับผมขอบคุณครับ
พี่นุยาพี่นุอย่าทำอย่างนั้น
พี่นุซื้อตัวไปนะเชฟ
สงสัยต้องกินทั้งกระดูกแล้วเนี่ยอร่อยขนาดเนี้ย
โอ้โห
อมอมไม่ก่อนนี่ ยังไม่เปื่อย
มานี่เดี๋ยวผมหักมุมให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนกล้องกล้องขอหน่อยไอ้อย่างอื่นนะไม่เท่าไหร่หรอกนี่ กูละงง เอาก็มี
ก็อันตีเลย
สูตรลับพี่แก้ว
ยังไงวะ
เป็นมิติใหม่พี่แก้ว
มันเป็นสูตรลับ
เผากระทะเล่น
เอาพี่โอ๊ตอ่ะ
งง
พี่โอ๊ตตาพี่โอ๊ตชิม
มาแล้วครับ แค่หน้าตาเหมือนกันนะเบียร์
เอารีบผ่านรีบผ่าน
พี่รีบกินเลยผมอยากจะกินอีกรอบ หิวหิวหิว
โอ้โหจริงจริงจริงอร่อย
นะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใครหมักวะเนี่ย
อร่อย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 
สุดยอด
อร่อยสมคำล่ำลือ
เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวโคเป็น
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
จริงจริง
ฟ้านี่ไงมันจะร้อนอ่ะ แล้วไปเปิดทำไมวางไอ้เคสดึงลงน้ำ
อันนี้
วันนี้เราจะไม่ปวดท้องวันนี้
หมักเอง
ไกลเกิน
น้ำจิ้มเอง แต่น้องชายย่างให้
นี่พี่น้องเป็นคนคนหมักเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยถือกล้องน้ำลายก็ไหล
ฝีมือดีนะเนี่ยทำอาหารอร่อยนะ
ร้านเจ๊ง
ไปรับเหมาก่อสร้างยิบหาย
นี่การหักมุม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยอร่อย
โอ้โห
ผมยังไม่ชิมเลยเดี๋ยว
ชิมชิมชิม
อ่ะ จัดไป ย่างเองกับมือลองบอกว่าไม่อร่อยสิ
รู้ไหมมันอร่อยเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะผมย่าง
เออ เอาละเอาเลย
กระทะมันดีด้วยนะ
ถูกต้องนะครับ
ถ้าไม่ย่างแบบนี้จะไม่อร่อยนะครับ
กระทะแม่งดี
ถ้าย่างเตาถ่านนี้ไม่
ไม่แหลกเลย
ไม่ได้แหลกเลย ย่างแบบนี้ได้นั่งคุยกับเพื่อนด้วย นี่แหละคือที่มาของคำว่าหมูกระทะ
ไม่จริงอ่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครับวันนี้ก็
ไม่มี
พอแค่นี้แล้วพี่เดี๋ยว
นั่งนี่แหละเพราะว่า
คุยนั่ง
นั่งคุยกันอยากนั่งนั่งคุยกันแบบไม่ต้องมีงานอ่ะ
สองผัว
เออ คือแบบอยากพักผ่อนอ่ะตอนนี้
อยากพักผ่อน
เหนื่อยเหนื่อยเนาะ
ไปเขาค้อไหม
โดนฝนตั้งแต่ชุมแพเนาะ
ไปเขาค้อ
ไปคุยงานกัน
ไปคุยงานแป๊บนึงเขาค้อ
อ๋อ
เท่าไหร่พี่พันห้า
โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบานใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หน่องจะพาไปไหนยังไม่รู้เลย
มียิงว่า
เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
คอยดูแล้วกันคอยติดตาม
พี่หน่องจะไปคุยงาน
โอเค
โอเคครับผม
พี่หน่องรีบจะไปคุยงาน
พี่หน่องกับพี่เบียร์ไปคุยงาน
ครับต้องรีบครับ
โอ้ย ถ้าถ้าไปเขาค้อ
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับผม
พี่พี่แป้กลัวเสียเปรียบ ขึ้นแพไปที่เรียบร้อยครับ รอมทุกคันครับ